นกกระเรียนบินจนเหน็ดเหนื่อย มันเห็นบ่อน้ำข้างล่างจึงตัดสินใจลงไปอย่างช้าๆ วางเท้าลงบนพื้น แต่ดันลื่นไปตกบนก้อนหินร้อน เท้าของมันเริ่มรู้สึกแสบร้อน จึงรีบบินลงไปในน้ำของทะเลสาบ นกกระเรียนกำลังถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แต่ทันใดนั้นก็รู้สึกถึงอันตราย มันกำลังค่อยๆ จมลงไป ด้วยความตื่นตกใจ มันพยายามบินหนี แต่โคลนดันติดเท้ามันอยู่ ความร้อนจากพื้นทำให้ดินแข็งทันที เห็นดังนั้นนกกระเรียนจึงกระโดดไปมาบนก้อนหินหลายครั้ง หลังจากพยายามหลายครั้ง ในที่สุดมันก็หลุดออกมาได้ มันคิดจะไปพักบนต้นไม้ แต่กิ่งไม้ดันโยนมันออกไป นกกระเรียนเหน็ดเหนื่อยจึงตัดสินใจลงไปในทุ่งนา แต่กลับเจอกระบองเพชรซ่อนอยู่ในพืชผลทำให้ต้องบินขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันลงบนต้นไม้แห้ง แต่ต้นไม้ผุพังแตกเป็นสองท่อนทันที และพัดนกกระเรียนไปไกล เมื่อนกกระเรียนลืมตาอีกครั้ง มันอยู่บนเนินดินที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ดีใจจนกระโดดโลดเต้น แต่ทันใดนั้นเนินก็พัง เหลือเพียงเศษเล็ก ๆ ที่ทำให้นกกระเรียนรู้จักการยืนด้วยขาเดียว